สวัสดีสมาชิกเลิฟเบิร์ดมือใหม่หรือว่ามือใหม่หัดเลี้ยงนกทุกท่านนะครับ วันนี้จะพามารู้จักกับการทำแคลเซียมให้กับนก ในแบบง่ายๆนะครับ เป็นแคลเซียมจากธรรมชาตินั่นเอง นั่นก็คือการนำเปลือกไข่มาตากแห้งแล้วก็เอามาบดนะครับ ง่ายนิดเดียว เวลาที่เรา กินไข่นะครับ ไม่ว่าจะทำไข่ต้มไข่ดาวไข่ทอดต่างๆ ก็ให้เก็บเปลือกไข่เอาไว้นะครับ หลังจากนั้นเอามาล้างให้สะอาดแล้วก็ไปตากแดด เมื่อตากแดดเสร็จแล้วนะครับ เราก็เอามาบดนะครับ วิธีการบดง่าย ๆนะครับ ก็คือใช้เขียงทำการสไลด์แบบนี้นะครับ ก็จะได้เปลือกไข่บดที่ไม่ละเอียดแล้วก็ไม่หยาบจนเกินไปนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใคร มีอุปกรณ์ที่สามารถช่วย แบ่งเบานะครับ วิธีการของคุณก็สามารถใช้เป็นเครื่องบดสับนะครับ หรือจะใช้เขียงเอามาทุบๆตำๆแบบนั้นก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าทีนี้ ถ้าเราใช้พวกอุปกรณ์ ช่วยต่างๆเหล่านั้นก็จะทำให้เปลือกไข่มันละเอียดจนเกินไปนะครับ จริงๆแล้วถ้าเกิดว่า หยาบประมาณนี้หรือว่าไม่ละเอียดมากนะครับนกก็จะสามารถกัดแทะแล้วก็เป็น ขนมขบเคี้ยวของเขาได้นะครับ จะเอาไปผสมรวมกับอาหารที่เราให้เขาเป็นประจำอยู่แล้วก็ได้ หรือว่าบางครั้งถ้าเกิดว่าเราจะแยกใส่ไว้ในถ้วยอาหารเล็กๆนะครับ เพื่อให้เขาได้มีกิจกรรมแก้เหงา แล้วก็ยังได้รับประโยชน์ มีแคลเซียม ที่เหมาะกับการใช้งานของเขานะครับ เพราะว่านกเขาต้องการแคลเซียมอยู่แล้วนะครับ รวมไปถึง ตัววิตามินต่างๆ ก็จะมีเอามาผสมได้หมดแล้วแต่ความถนัดแล้วแต่ สูตรของแต่ละบ้านนะครับ จะเอาไปผสมทำซอฟต์ฟู้ดต่างๆ ให้นกในแต่ละช่วงวัยก็ได้เหมือนกันนะครับ อันนี้ไม่ต้องกังวลเพราะว่า ไม่มีโทษกับนกแน่นอนนะครับ ใครที่ สะดวกทำก็ทำดูนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่สะดวกก็ไปซื้อแบบสำเร็จก็มีขาย รวมไปถึงจะให้เป็นพวกแคลเซียมอื่นๆ ที่เป็นแบบก้อนแบบน้ำแบบอะไรก็สามารถเลือกได้ตามความถนัดเลย แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เราจะได้มีคลิปใหม่ๆ มานำเสนอให้กับทุกๆท่านอย่างต่อเนื่องนั่นเอง ขอบคุณมากครับ แล้วพบกันใหม่